สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า อันนี้พี่โยก็กลับมาจาก ไอไปหาเห็ดมาเรียบร้อยเลยเด้อจ้ะนี่หลังจากกินข้าวกินน้ำมาจาก ไอ อำเภอเฉลิมพระเกียรติจ้ะบ้านถาวรนะจ๊ะเรียบร้อยก็กลับมาถึงบ้านแล้วจ้ะตอนนี้ก็เกือบสี่โมงเลยนะแม่เนาะ
เกือบสี่โมงแล้ว
พี่โยก็ขับรถมาประมาณชั่วโมงนึงจะออกมาจากนู่นประมาณบ่ายสามนะจะกินข้าวกินอะไรเสร็จสับเรียบร้อยนะจะออกมาก็เลยแมรี่กำลังจะมาล้างเห็ดนะจ๊ะนี่เดี๋ยวมาดูแมรี่ล้างเห็ดกันนะจ๊ะ ก็ได้หลายจ้ะนี่พอหมอต้มอยู่นะจ๊ะ โอ้นี่แมรี่นั่งยิ้มหน่อยยิ้มใหญ่เลยจ้ะ
สวัสดีจ้า
ลูกสาวได้เฮ็ดมานะจ๊ะนี่โอ้ นี่ก็จะ
ดอกแข็งเนาะเลยจ้ะนี่นะเฮ็ดทาน
นี่ก็จะเป็นเฮ็ด ไอ เหมือนเฮ็ดอะไรชุดแรกที่ว่าจะได้กินของปีนี้แล้วนะแม่เนาะนี่
ไม่ใช่
ที่เป็นเฮ็ดป่าเฮ็ดโคกอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
ดอกแข็งเนาะเลยจ้ะใหญ่ดีของเขาจริงๆจ้ะนี่นะนี่นะ ดอกงามๆแข็งเลยจ้ะ
พอดีอันที่ว่ามันเชิงจะโรยนะจ๊ะพี่โยกลัวมากไม่ถึงพี่โยก็เลยเลือกแล้วก็แกงกินก็ บ้านนั่นแหละจ้ะบ้านถาวรแล้วนะจ๊ะนี่ พี่ๆน้องๆก็นั่นก็ ต้อนรับขับสู่อย่างดีเลยจ้ะนี่ <laughs> พา
<laughs>
ขับรถ มอเตอร์ไซค์ไปหาเฮ็ดแต่เช้าเลยนะจ๊ะนี่พอดีพี่โยไปนอนนั่น แต่ว่าก็ยังออกไม่เยอะนะจ๊ะนี่ก็ได้มาพอประมาณพอแกงนี่จ้ะแต่ว่า จริงพี่โยก็ได้ บ้านเราก็เต็มตะกร้านะจ๊ะแต่ว่าเลือกดอกที่มันเชิงจะโรยนะจ๊ะไป แกงกินกันก็ บ้านของ น้องนุยนั่นแหละจ้ะที่ว่าพี่โยไปนอนค้างนะจ๊ะนี่ นะจ๊ะแมรี่ก็เอา
ก็พึ่งก็เห็นแต่มามาถามไหนดอกเฮ็ดไหนดอกเฮ็ดวะว่าเห็นคือจะเห็นว่าน้องแน่นเราว่ะโอ้ยได้เฮ็ดอะไรยังมากไหนดูดูมาดูดูดอกเฮ็ดบ้านเขาดูว่ะ เขายังไม่มาเลยว่าไปรีเลยบอกว่ากันนี่
หน้ามันนี่แมรี่ก็ใส่เกลือไปด้วยด้วยจ้ะ
ใส่เกลือมันจะได้ล้างง่ายๆเลยจ้ะ
แต่เดี๋ยวให้แมรี่นั่งล้างไปเรื่อยๆนะจ๊ะ แมรี่ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะนี่เดี๋ยวรอมาดูตอนต้มกันนะจ๊ะอันนี้แมรี่ก็ใส่ฝาหม้อซึ่งเลยเด้อจ้ะหาของใส่ไม่ได้นะจ๊ะ
นี่จ้า
เดี๋ยวค่อยมาดูตอนแมรี่ต้มอีกทีนึงนะจ๊ะนี่คือแกงนั่นแหละจ้ะ หลังจากที่ว่าล้างเฮ็ดเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะแมรี่ก็เตรียมตัวจะที่ แกงเฮ็ดเลยเด้อจ้ะนี่
จ้ะอันนี้ก็ตำตำพริกก็ไอ้กระเทียมเนาะจ้ะแต่อันใบมะกรูดเนี่ยแมรี่ชีก็ อันนี้ก็หะไอ้ทุบแล้วก็หั่นจ้ะก็หัวข่าจ้ะแต่ตำแต่กระเทียมก็พริกจ้ะ
ก็มีตะไคร้ใบมะกรูดมะข่านะจ๊ะ
อ่าเอาลงไปเลยเนาะจ้ะเนาะ
พริกนั่นก็เป็นพริกสดเด้อจ้ะตามกับกระเทียมนะจ๊ะ
เอาพริกสดจ้ะตำกับกระเทียม แต่คนไหนบางทีเขาไม่ชอบตำเขาก็จะแบบฮักเป็นเป็นหรือว่าหั่นเป็นชิ้นก็ได้จ้ะแต่แมรี่แบบตำมันมันมันออกรสชาติดีนะจ้ะ
หรือว่าก็ทุบๆเอาก็ได้แม่ทุบให้มันแบบว่าไม่ต้อง
ทุบๆก็ได้จ้ะ แต่แมรี่น่ะชอบตำ แล้วนี่เห็ดก็ใส่ลงไปเลยเนาะเพราะว่ามันเดือดแล้วจ้ะ
น้ำเดือดแล้วก็เอาเห็ดใส่ลงเลยจ้ะ
น้ำเดือดก็เอาเห็ดใส่ลงเลยจ้ะ วันนี้เราน้องแนน สงสัยไปกินของก็ห่างเลยไม่มากินแกงเห็ดก็ไม่รีดอกจ้ะนี่
พอดีน้อง
ไม่รีสูตรคนเดียวแหละนี่จ้ะโอ้
แนนกับน้องเกม ไป ทางย่านะจ๊ะ
<laughs>
ก็อานะจะมาหลับไป เที่ยวในเมืองนะจ๊ะนี่ยังไม่กลับมาเลยจังว่าจะนอนบ้านย่าได้คืนนึงนะจ๊ะ
เดี๋ยวปิดให้เดือดก่อนเนาะจ้ะเนาะ
โอ้ต้มเห็ดเมลี่ก็เดือดแล้วเด้อจ้ะนี่อืมหอมมาเลยจ้ะ
อันนี้ก็จะใส่น้ำปลาเนาะจ้ะเนาะ
อันนี้ก็เป็นสูตรของทางบ้านพี่โยเด้อจ้ะนี่
เออน้ำปลาใส่ลงไป น้ำปลาไม่เยอะดอกจ้ะเพราะว่าเมลี่ใส่เอเกลือได้เลยจ้ะแต่ส่วนมากถ้าต้มเห็ดนะจ้ะเขาก็จะใช้เกลือแหละจ้ะ อันนี้ ก็ผงนัวเนาะจ้ะเนาะใส่ลงไป ตามมาด้วยแม่รีโหระพาจ้า ใส่ลงไป แต่บางคนก็ชอบแมงลักมันก็หอมไปอีกแบบนึงเนาะจ้ะแต่ว่าแมรี่น่ะสงสัยจะกินติดไอ้ทั้งโหระพานี่ไปเร็วเลยจ้ะ อ้าว อันนี้ก็ได้ต้มเห็ดแซ่บๆฝีมือแมรี่เด้อจ้ะเด้อเนี่ยไปกินต้มเห็ดกับแมรี่เด้อจ้ะเด้อนี่ แซ่บๆ
มาจ้ามากินข้าวกับพี่โยด้วยจ้ะนี่
<laughs> แกงเห็ดจ้า
วันนี้เมนู
<laughs> อันนี้ก็ต้มเห็ดที่แมรี่ที่แมรี่ต้มแล้วจ้ะน้องโยไปหามาจ้ะอันนี้ก็ทอดปลาร้า ไอ้ที่มันตอนใหญ่ๆนั่นแหละจ้ะอันนี้ก็ปลาป่นเออพริกป่นเด้อจ้ะเด้ออันนี้ก็มีผักกระถินจ้ะผักกระถินก็แตงกัวแล้วก็ต้มผักตะอมเด้อจ้ะมาเด้อจ้ะเด้อมากินข้าวกับแมรี่กับน้องโยเด้อจ้ะเด้อวันนี้กินสองคนแม่ลูกเลยจ้ะ แมรี่หล่นกว่าเขาก็เองเลยจ้ะนี่ แต่แต่เกลือเต็นเนี่ยอยู่ โอ้ย
มาจ้ามากินข้าวกับพี่โยด้วยจ้ะนี่วันนี้พี่โยก็
ถึงเปรี้ยดาลม
เม นูแกงเห็ดหมดบ้านเลยจ้ะนี่แต่ว่ารสชาติก็จะแตกต่างกันนะจ๊ะนั่นก็แกงแบบว่าทางบ้านของ ถาวรที่ว่าอยู่อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะจ๊ะก็จะแกงอีกแบบนึงบ้านพี่โยจะแกงอีกแบบนึงนะจ๊ะนี่แต่ว่าก็อร่อยเหมือนกันจ้ะนี่ แกงเห็ด
วันนี้น้องน้องเตรียมเข้าไปหากินบน <laughs> อาเขาเลี้ยง ตำร้านอาหารละบ้าจัน
นี่พอมันมีคอน
เอาเอาในนู่นมาตัวลุงนู่นน่ะลุงนู่น ทำไมร้อนก็เข้าก็เองจะไปมาลี
มาดิจ้ะนี่
มาเด้อมากินตุ่มเฮ็ดกัน โอ้ยังไม่ได้บีบมึงนะ
มาเรื่องคนแนะนำแล้วก็ไม่บีบมะนาวเลยนะจ๊ะนี่
ลืมบีบมึงนาว
แนะนำเมนูเสร็จแล้วเรามาบีบมะนาวด้วยจ้ะ
<laughs> วันนี้หิวตุ่มเฮ็ดเลยลืมบีบมะนาว
ต้มแบบน้ำใสจ้ะแล้วก็มาบีบมะนาวเอาด้วยจ้ะ
โอ้แซ่บไหม แซ่บแซ่บมามา
มามากินข้าวจ้า อ๋อ แต่ว่ารสชาติเฮ็ดก็อร่อยนะแม่เนาะ
อร่อย
เมนูที่ขาดไม่ได้ก็น้ำพริกผักของพี่โยนี่เลยด้วยกัน อันนี้เป็น
แม่ลี่ก็ตักเอาไปแจกเพื่อนบ้านนะจ๊ะให้แม่มุมได้แม่มุมก็ไม่ค่อยสบายก็เลยตักโบกไปให้อุ้ยว่ะได้สูตรนำแกงหล่นโดนพอดีเลยว่ะจังว่ะ ไม่ค่อยสบายได้ แม่ลี่ก็ขอเฮ็ดก่อนเลยเนาะจ๊ะเนาะ
ไม่รู้ตอนนี้น้องแก้มจะคิดถึงป่าไม่ได้จะนี่จะกินอาหารในห้างนี่จะ
แล้วก็ตามก็แบบคิดถึงเลย
ปลา อันนี้เป็นปลาร้าทอดจะปลาร้าตัวตอนใหญ่ๆที่ว่าเมรี่เคยจะตื่นมาก็ตลาดนัดอันนี้จ้ะ
อืมในปลาปลาจีนเนี่ยจ้ะ
พี่โยจะกินแค่ลูกโดดนะจ๊ะนี่
แมงดีแต่ นานๆได้สูตรแกงเฮ็ดก็รวยดีด้วยจ้ะนี่ ลงคอดี นี่เดี๋ยวจะปีนี้เดี๋ยวได้กินไอ้เฮ็ดปลาก็ วันนี้เดี๋ยวจะต้นน่ะก็ได้กินเฮ็ดยูคา
สรุปแล้วเขาก็เรียกเฮ็ดละโงกยูคานั่นแหละจ้ะแต่พี่โยก็เรียกแต่เฮ็ดยูคาตลอดนะจ๊ะ
<laughs>
พี่โยก็ไม่ค่อยถนัดกินข้าวกับจานเท่าไหร่เลยจ้ะเพราะว่าตักยาก
ถ้าไปกินกับร้านอาหารเดี๋ยวเขาจะจันยังกันนี่เดี๋ยวเขานั่น หันหาอยู่ <laughs> หันหามุม
แต่ก็ดีหน่อยนะจ๊ะที่ว่าเฮ็ดที่ออกมาเป็นดอกแล้วแบบว่าฝนไม่ได้ตกใส่มันก็จะไม่ขาดดินใส่อะไรเลยนะจ๊ะ
ดอกแข็งเนาะเลยจ้ะ ปลาร้าปลาร้า มาเด้อจ้ะเด้อใครยังไม่กินก็มากินผมก็ไม่รีเด้อจ้ะ
อ๋อนี่แมรี่ปาดเฮ็ดยังไงเนาะ <laughs> โรยเลยจ้ะนี่
ดอกโพโลเลย
เยอะก็สอนมาเลยเลยจ้ะนี่ จริงแมรี่จะจะปาดครึ่งแล้วจะให้เป็นครึ่งดอกจ้ะจะได้กินได้ง่าย
สงสัยเลือกปาดไม่หมด วันนี้ก็เงียบเหงาน้องเกมนะจ๊ะ ทุกที่ก็จะมีมาปากจ่อยจ่อยจ่อยแข่งก็ยาย วันนี้เมลี่ก็ไปช่วย พระอาจารย์ก็วัดปลูกต้นไม้ก็ปลูกยานะจ๊ะวันพระเนี่ยก็ไปปลูกแล้วแต่ปลูกยังไม่เสร็จจ้ะเราก็เลยอาจารย์ก็ขอแรงให้ไปช่วยอีก วันนี้ก็ไปอยู่ประมาณเที่ยงเลยจ้ะแล้วก็กลับมา ตั้งนอกมาเวียวเป็นอะไรเนาะเอ๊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 ะอยู่นู่นนี่แก แม่นางขับไปขาก็ยิน ยอดกระถินนี่ก็อร่อย กระถินก็รัวนี่แหละจ้ะนี่ จะพักสะอุ้มนะลอยหนองนิ้งเขาซื้อมาไว้นะจะใส่ตู้ไว้อยู่ มาจากโรงงานเขาก็ซื้อพักมาใบเรื่อยเลยจะพักไอ้ น่ะก็เห็นมีขนาดอยู่ได้
ๆโยกินผักนี่ก็ชอบกินคำใหญ่ๆเลยนะจ๊ะ
ลูกดูเพชรดีเนาะ แต่พริกอันนี้มันค่อยจะเผ็ดนะไม่รู้
ไม่ค่อยเท่าไร
เออ
เผ็ด
ทำไมคนมาขายยายบอกว่าเผ็ดเลยป่ะ
ลูกเคี้ยวๆน่าจะไม่เผ็ด แกงเห็ดกินเช้ากินเย็นก็ยังอร่อยเหมือนเดิมนะจ๊ะ
<laughs> อร่อยคนละรสชาติเนี่ย ทั้งเขตหนุ่มเขาจะแกงแบบใส่ใบยะนางใส่ปลาร้าน้ำแบบนัวๆหน่อยหน่อยจ้ะแต่แมรี่ก็ทั้งเขตนี่ก็ส่วนมากก็จะแกงแบบน้ำใสๆแต่จ้ะ ไม่ค่อย ถนัดแกงน้ำ ขุ่นก็ค่ไอ้น้ำนัวๆขุ่นๆซะจ้ะ ปลาร้าก็ยังอร่อยเหมือนเดิม แต่งเลย แตงกวาแตงกวา
ยอดกฐินนี่พอฝนตกใส่ก็จะอ้วเลยเด้อจ้ะนี่นะ เป็นกฐินริมรั้วจริงๆเลยจ้ะ
<laughs>
ปลูกไว้ข้างรั้วนะจ๊ะ มาเด้อจ้าเนี่ยมากินข้าวแกงเห็ดรอบสองกับพี่โยด้วยจ้ะ
เขาเห็นเขาก็เหลือใจเลยจ้ะเขาบอกจะไปหากันไหนกันไหน
เพราะว่าแถวบ้านพี่โยเฮ็ดยังไม่ออกนะจ๊ะ พอเห็นพี่โยได้มาก็เลยพากันถาม
ตามจริงปลาเฮ็ดบ้านแมรี่น่ะก็กว้างกว้างจ้ะแต่ว่าฝนมันยังไม่ตกแรงนะจ้ะก็ยังไม่งอก แต่ก่อนนี่ก็ไม่รู้จะบ้านไหนบ้านไหนก็มาหากันเต็มจ้ะ แต่ช่วงนี้มันยังไม่ค่อยงอก มันเป็นก็เหมือนรอยไฟมันปีก่อนๆนู้นไฟมันไหม้เชื่อมันได้ก็ไม่รู้จะไฟไหม้ป่าเนี่ย มันก็เลยไม่ค่อยงอกมากทุกปีนี่ถ้าว่าฝนตกนี่มากจ้ะ แมรี่เคยไปหาแต่เฮ็ดคนหมูอยู่จ้ะหมูใหญ่อยู่ ปลาจุดนี้ก็อร่อยดีนะ ไม่ค่อยเค็มมาก
กับข้าวไม่แต่อร่อยจนพี่โยก็เลือกกินไม่ถูกเลยเลยจ้ะนี่
อือฮึ
เวลาน้องแก้มน้องแนนมาอยู่ก็จะนั่งกินกับแมรี่สองคนนะจ๊ะนี่เวลาเมื่อพี่โยเลิกงานดูก็นั่งกินคนเดียวนะจ๊ะ ผักชะอมลวกนี่ก็อร่อยจ้ะ บางที่พี่โยกินดิบเลยเลยจ้ะนี่นะ กินดิบกับมันไปอีกแบบนึง
แต่ก่อนนี่แมรี่ก็กินดิบไม่เป็นหรอกจ้ะที่นี่ก็มาเห็นน้องโยเขากินเนี่ยจ้ะเลยลองกินดู ก็อร่อยจ้ะ ต้มเห็ดไว้ก่อนเถอะ
ต้มเฮ็ดให้แมรี่กินไปนะจ๊ะครับพี่โยก็กินมาช่วงเช้าได้แล้ว พี่โยก็จะกินพวก ปลาร้าทอดแล้วก็ผักนี่เลยจ้ะ
คนเห็นน้องโยถ่ายลง เฟซลงไอ้ก็ บอกให้มาดูว่าได้เยอะไหมว่าจะมาขอซื้อจะสั่ง ถ้าได้เยอะให้เอามาขายให้ได้เด้อว่ะ
ถ้าก็ได้พ่อแค่แกงกินนี่แหละนะจ๊ะ
เด้อจะเด้อมาต้มน้ำแกงด้วยกันจ้ะ เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดทานแถวบ้านเขานี่ดอกใหญ่ดีแต่ตะบันแมรี่น่ะดอกไม่ใหญ่มากดอกจ้ะ มันเป็นกะทิเขาเนี่ย หัวขาหัวขา หัวขาแกกินไม่ได้
แกงเฮ็ดนี่ไม่ว่าจะแกงแบบไหนก็อร่อยนะจ๊ะ แกงแบบบ้านพี่โยด้วยจะแกงแบบทาง บ้าน ทางอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะจ๊ะบ้านถาวรนะจ๊ะ โอ้วันนี้อิ่มจริงจ้ะอิ่มอิ่มแกงเฮ็ดจริงๆเลยเลยจ้ะวันนี้ ผักต้มผักสดนี่ก็อร่อยจ้ะ ปลาร้าผัดไม่ได้ยิ่งอร่อยปลาร้าผัดไปแกปลาร้าตัวนะจ๊ะ เป็นเมนูง่ายๆของบ้านพี่โยนี่จะไม่ต้องมีอะไรมากถึงไม่มีแกงเห็ดก็มี ปลาร้าตัวทอดแล้วก็ผักลวกผักสดนี่ก็
แค่นี้ก็อร่อยเลยจุกเลยละจ้ะนี่
อร่อยนะจ๊ะ เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้จ้ะก็พากันกินข้าวกับแมรี่อิ่มเรียบร้อยเลยนะจ๊ะพี่โยก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า รัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ้า